สวัสดีครับตำลาวมาแล้วครับตำลาวเลขจับวินลาวพัฒนามาแล้วครับ มารับชมกันเลยครับ เดินมาแล้วสิบเอ็ดงวดติดครับ เข้าบนเข้าล่างครับไปบนไปล่างครับสิบเอ็ดงวดติดครับงวดล่าสุด เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ใบนี้เป็นใบแรกครับเป็นใบที่หนึ่ง งวดงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดเก้า ผลออกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ล่างหนึ่งเจ็ด เลขมันซ้ำกันครับเจ็ดหนึ่งเจ็ด ล่างหนึ่งเจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับเต็มคาราเบลครับ มาดูงวดนี้ครับ เดี๋ยวนับดูก่อนได้กี่งวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดงวดติดแล้วครับ มาดูงวดที่สิบสองนะครับใบนี้เป็นใบแรกนะครับ มาดูงวดนี้จะได้เลขอะไรครับ ประจำวันที่แปดเดือนเก้าทับเดือนเก้าทับหกหก แปดทับเก้าทับหกหก สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าครับเลขจับบินบนล่างลาวพัฒนาครับมารับไปเลยครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ